ขั้นตอนการถลุงแร่เหล็กและเหล็กไหล ที่ท่านอาจารย์กรได้นำมาจากทั่วทั้งประเทศนะคะ ท่านกำลังจะนำมาถลุงรวมกันเพื่อสร้างเป็นมีดเหล็กไหลค่ะ และตอนนี้นะคะ ท่านอาจารย์กรก็ได้นำแร่เหล็กทั้งหมดรวมทั้งเหล็กไหลใส่ลงไปในเตาเพื่อทำการถลุงค่ะ
นี่ครับผมก็เป็นเปลวเพลิงที่เป็นเปลวไฟที่เราได้ผสมเหล็กไหลผสมแร่ต่างๆเข้าไปหมดแล้วตอนนี้ผมใส่เข้าไปทั้งหมดแล้วมีความร้อนสูงมากเข้าใกล้ไม่ได้เลยมีความร้อนสูงมาก นี่ครับผมเปลวไฟด้วยเปลวไฟที่ ออกสีไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผม ดูเลยครับผม ครับผมนี่ก็เป็นเตาที่กำลังถลุงเหล็กอยู่เนี่ยถลุงเหล็กความร้อนน่าจะจากดูจากสีไฟแล้วความร้อนก็น่าจะถึง ประมาณ 1,300 องศา 1,300ผมว่าน่าจะถึงก็ดูสีไฟแล้วจากการคำนวณน่าจะไม่พลาดเดี๋ยวคอยติดตามนะว่าจะออกมายังไงเป็นยังไงผมเริ่มทำการถลุงแล้วครับผม ครับผมนี่ก็เวลาผ่านมาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เดี๋ยวต้องรอกันอีกต่อไปว่า หลังจากที่ผ่านหมดผ่านอะไรไปแล้วถึงเวลาเนี่ยก็ มันจะได้เหล็ก มาออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามคอยลุ้นดูนะครับผม เนี่ยเตา อุณหภูมิสูงมากนี่ร้อนมากอุณหภูมิสูงมาก โอเคครับผม ครับผมนี่ก็ใช้เวลาผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง ก็ ข้างในร้อนมาก ข้างในร้อนมาก เวลาผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง ดูสีไฟในเตาครับผมนี่สีไฟในเตา ครับผมนี่ก็ทำการรื้อเตาออกมานี่ครับดูข้างในเหล็กยังกลุ่นอยู่เลยเดี๋ยวผมจะรื้อเตา แล้วก็รื้อแล้วก็นำเหล็กส่วนที่เป็นเหล็กอยู่ออกมาแล้วผมนี่เดี๋ยวยังมันยังไม่นิ่งเดี๋ยวผมจะรื้อไปเรื่อยๆดูว่าความร้อนอุณหภูมิข้างใน นี่นะความร้อนอุณหภูมิในสูงมากเนื้อว่ามีเหล็กลายอยู่ข้างในแน่นอนจะได้เยอะได้น้อยยังไงเดี๋ยวค่อยมาชมกันครับผม ครับนี่คือเหล็กที่เราถลุงออกมา นี่คือน่าจะเป็นก้อนเหล็กเดี๋ยวผมต้องไปคัดอีกทีนะก้อนเหล็กนี่แข็งมาก นี่แข็งมาก นี่เป็นไฟนี่แข็งมากแสดงว่าเป็นเหล็กที่เหลือจากการเผา เดี๋ยวต้องเอาข้างๆออกมาก่อนนะ
อุณหภูมิที่2,000 องศาได้นะวะ เราถึงก็ไม่ร้อนมันร้อนนะ
จับนั้นร้อน
แดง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 
แดงแดงบอกไม่เลย โอเคครับผมนี่เหล็กที่เราถลุงออกมาแล้วได้ประมาณนี้เดี๋ยวมาแยกโดยการทำความสะอาดอีกทีหนึ่งมาทำความสะอาดอีกที แปรงลวดถูสกปรกออกก่อน หลังจากขั้นตอนนี้เดี๋ยวไปเผาอีกทีหนึ่ง นี่เป็นก้อนเหล็กนะฮะนี่เป็นก้อนเหล็กแล้วครับผมเนี่ยเป็นก้อนเหล็กแล้ว เป็นก้อนเหล็ก เป็นก้อนเหล็กนี่เหล็กที่ไหลออกมา เป็นก้อนเหล็กนะ
แรกกลายเป็นในที่เก้าเลย
โอเคครับผมนี่ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการคัดแยกเนื้อเหล็กกับขี้ตะกรันออกมาเดี๋ยวไอ้ที่เราใช้ค้อนในการคัดแยกนะตัวไหนที่เหล็กมันเป็นเหล็กก็จะทุบไม่แตกนี่
นี่แน่
ในก้อนใหญ่เมื่อกี้นี่ อุดทุบก้อนนี้เลย นี่ ก้อนนี้ก็ถือว่าเป็นเหล็กแล้วนะครับผมตอนนี้ถือว่าเป็นเหล็ก เดี๋ยวเก็บไว้ส่วนตรงนี้เก็บไว้ตรงนี้เลยตรงนี้คือเป็น เนื้อเหล็ก เดี๋ยวดูกันคร่าวๆนะเนื้อเหล็กก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมนี่เนื้อเหล็กก็จะประมาณนี้แต่ต้อง ผ่านขั้นตอนเข้าไปผสมเข้าเป็นก้อนอีกทีนึงต้องทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้นกว่านี้นี่ก็ได้บางส่วน นี่ได้บางส่วนที่เราถลุงออกมานะบางส่วนที่ถลุงออกมาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะแยกอีกทีนึงเอาไว้ที่มันทุบด้วยค้อนไม่แตกจริงๆคือการแยกขี้ตะกันออก โอเค